นะ อืม นะถ้าไปถามหลวงพ่อป้อมหลวงพ่อป้อมถามหลวงพ่อป้อมว่าเอ้าสิระ ลูกรักตอนนี้ไป สิ้นสุดความเป็นสสแล้วลุงป้อมว่าไงไม่รู้ไม่รู้อย่าถามกูกูไม่รู้กูไม่รู้ นะครับอืม นะครับ นะครับก็มีคนถามมานะ อืม นะครับ ว่ากันไปแชร์แล้วขอบคุณครับ อ่าไม่อยากให้คุณสิระไปกลางกับใครอีกต่อนะครับก็เป็นบุคลิก ผมเคยถามคุณสิระนะตอนที่เขาไปถูกกล่าวหาว่ากลางกับตำรวจที่ภูเก็ตผมถามท่านสิระ ทำไมท่านต้องเป็นคนกลางไงเขาบอกไม่ใช่พี่เดผมไม่ใช่คนกลาง อ่าเขาบอกเขาเป็นคนหูตึงอืมอันที่สองเขาเป็นคนเสียงดัง เพราะฉะนั้นเนี่ย หูเขาตึงเวลาใครพูดเขาไม่ค่อยได้ยิน และเขาเป็นคนเสียงดังนี่นี่นี่ที่ผมคุยกับคุณสิระที่บ้านเขาเลยนะที่บ้านแล้วก็ที่โรงแรม นะครับนะนะครับเนี่ยก็เขาก็บอกเขาเป็นอย่างนั้นก็ต่อไปเนี่ยก็ก็ต้องระมัดระวังตัวหน่อยนะอืม อ่านะครับ นักการเมืองเหลี่ยมจับทุกรายเอาว่ากันไปอืมนะครับ อ่านะฮะ งานเข้าผมแล้วไม่ไม่เป็นไรแล้วครับใครจะงานเข้างานอะไรผมไม่ซีเรียสแล้วครับ นะครับอ่า นะอ่า อืมมีอะไรบ้างครับเวรกรรมมีจริง นะครับนะก็ ก็ก็ก็อันนี้ผมไม่ไม่มีความเห็นแล้วกันนะ ก็อยากจะบอกเพียงสั้นๆว่าทุกการกระทำมันจะมีผลตามมา ทุกการกระทำเนี่ยฝรั่งเขาบอกนะทุกการกระทำจะมีผลตามมามันเป็นผลของการกระทำในอดีตของคุณสิระ แต่จริงๆเนี่ยคนเรามันก็มีอดีตที่มันเสียหายเป็นธรรมดาทุกคนไม่มีใครใสสะอาด อันนี้พูดกลางๆนะในฐานะคุณสิระก็พ้นความเป็นสส นะครับอืม อ่ะว่ากันไปมีอะไรที่น่าสนใจนะครับ อ่านะนะครับนี่ทาง TikTok อืมนะครับมีอะไรบ้างครับ อืม ถ้าเขาจ้างอาจารย์ไปทำคดีอาจารย์จะไปไหมครับถ้าสิระจะจ้างอ๋อ อันนี้ไม่ต้องถามเลยนะสิระเขามีทนายความอยู่นะ นะเราไม่สามารถจะเข้าไปเป็นทนายความให้สิระได้ เราอย่างมากก็เป็นเพื่อนเป็นฝูง นะครับนะ ทนายของคุณสิระก็คือคุณทิวาครับทนายความของเนวินทนายความของศักดิ์สยาม ชิดชอบ พรรคภูมิใจไทยเอาบอกได้เลยผมรู้หมด ส่วนทนายความที่ทำคดีอาญาต่างๆก็ชื่อทนายกบผมก็รู้จักหมด นะเออรู้จักกันหมด นะผมไม่ต้องเข้าไปยุ่งกับเรื่องคดีการเมืองแล้วครับนะชัดเจนนะมีคนถามมาตอบหมดนะ ตอบหมดครับตอบหมดครับรู้จักกันหมดทุกคนครับในแวดวง เอ่อฝากให้ศรีสุอ่าฝากให้สิระพาศรีสุวรรณไปด้วยพาลุงพลไปด้วยเอาเอาพาลุงพลไปไหนอ่ะ ก็ลุงพลก็เคยไปอาศัยบารมีสิระอ่า อันนี้ดวงลุงพลจะเหมือนสิระไหมมีคนถามอันนั้นไม่ทราบนะ อ่า อืมทำไมคุณสิระเวลาเข้าสภาชอบใส่เครื่องแบบข้าราชการก็เป็นบุคลิกแต่กฎหมายไม่ได้ห้ามก็อาจจะเป็นบุคลิกเขานะ นั้นว่าไปอืม นะว่ากันไปว่ากันไป นะมีอะไรถามครับนะก็อ่านคอมเมนต์อยู่นะ อาจารย์ไลฟ์ใน YouTube ด้วยไหมครับด้วยครับมีทั้ง YouTube มีทั้ง Facebook แล้วก็ TikTok ครับสามอย่างนะ ก็สบายๆนะครับ บอกท่านเสรีดูแลน้องเอ๋ด้วย อ่าคดียังไม่คืบหน้าอ่าได้ได้เดี๋ยวผมจะบอกอ่าพี่เสรีพิสุทธิ์ให้ฝากดูคดีน้องเอ๋เอ๋ด้วย บุกรุกป่าคดีผิดจริยธรรมร้ายแรงไปถึงไหนแล้วอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้นะแต่ผมกับคุณสสปารีณาไม่ได้มีเรื่องอะไรกันนะครับอ่าอ่า นะครับ นะฮะอืม กกตชุดนี้ อ่ามีคุณภาพหรือไม่ครับสมควรจะเป็นต่อไปไหม นะตรวจสอบอะไรก็ไม่เจอเลย อ่าคิดว่าอย่างไรอันนี้ก็ไม่รู้นะอ่าไม่รู้นะ อ่าไม่ได้เป็นสสก็เลี้ยงไก่ได้เออพูดถึงใครวะอืมนะครับอืม สวัสดีพี่เดชาตรงไปตรงมาทนายคลายทุกข์อืมนะครับก็ผมสบายสบายนะ นะผมก็ไม่ได้ซ้ำเติมอะไรคุณสิระนะ นะก็มันคนเราก็โดนตัดสินก็เสียใจแล้วต้องไปซ้ำไม่ต้องไปกระทืบแล้ว ไม่ต้องไปล้างแค้นอะไรใครวันนี้ผมจะบอกพี่เสรีเลยพี่ก็ ใช้ผลงานคดีนี้ในการหาเสียงได้แต่อย่าไปเน้นเรื่องการแก้แค้นพี่เสรีแกบอกแกไม่ได้ต้องการแก้แค้นใคร นะเพราะว่าเรื่องแก้แค้นเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเรื่องส่วนตัว นะก็เป็นลักษณะของการการปราบปรามการทุจริตการตรวจสอบการทุจริตการตรวจสอบการโกงอะไรก็ทำไปเป็นจุดแข็งของพรรคเสรีรวมไทย นะแต่อย่าไปพูดเรื่องการแก้แค้นนะครับแกบอกแกไม่ได้แก้แค้น พูดดีพูดที่อ่าพูดดีพูดที่พูดได้เยี่ยมครับขอบคุณครับ อืม จุกรูนะครับจุกรูนี่ไม่เกี่ยวกับสิระนะอ่านะครับ นะครับผมจุกรูผมเองนะ กระเป๋าแอร์เมสที่เป็นกระแสตอนนี้ก็ก็ว่ากันไป นะจะได้สองล้านหรือไม่อะไรต่างๆเนี่ยมันต้องมีการต่อสู้คดี นะนะครับเจ้าของกระเป๋าจะเรียกสองล้านจาก แม่ค้าที่เป็นกระเทย จะได้ไหมไม่มีใครตอบได้ต้องศาล นะเท่าที่ทราบมากระเทยก็สู้ว่าเขาพูดเล่น เขาพูดเล่นๆนะแล้วก็มันมันไม่เอ่อมันไม่ถึงขนาดเป็นคำมั่น นะก็ต้องไปสู้กันนะ นะใครจะแพ้ชนะก็เป็นหน้าที่ของศาลต่างคนต่างก็อ้างตัวบทกฎหมายกันไป นะครับนะถ้าถามผมนะสองล้านไม่ได้ง่ายหรอกไอ้เรื่องกระเป๋าแอร์เมสอะไรมันไม่ใช่เรื่องง่าย นะเขาก็ต่อสู้เขาสู้ไปด้วยอารมณ์ อาจจะมีข้อความว่าถ้าจริงจะจ่ายสองล้านนะอ่านะมันจะกลายเป็นลักษณะเป็นการชิงโชคเป็นการพนันเป็นล้อเล่น หรือไม่ถึงขนาดเป็นคำมั่นไหมหรือถึงขนาดก็ต้องไปสู้กันผมคงไม่ไม่มีความเห็นอะไรนะฮะแต่ว่าผมว่ามันไม่ได้ง่ายๆเอางี้แล้วกัน นะส่วนคดียักยอกก็ต้องดูนะครับ กระเป๋าเนี่ยเอาไปขายเขาแล้วเนี่ยโดยทั่วไปเนี่ยหลักซื้อขายเนี่ยกรรมสิทธิ์เขาโอนเลยพอโอนเลยมันก็มันก็ไม่มีคำว่ายักยอกแล้ว ถึงแม้จะจ่ายเงินภายหลังอะไรก็ไม่เกี่ยวถ้ามันตกลงเสนอสนองซื้อขายกันเรียบร้อยไอ้สามแสนบาทเนี่ย มันเป็นมันเป็นกรรมสิทธิ์ของเขาแล้วมันก็อาจจะไม่เป็นยักยอกหรืออาจจะมองว่าเป็นยักยอกก็ได้ก็แล้วแต่ ก็ว่ากันไปส่วนทำให้เสียทรัพย์ก็เป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ ก็ในเมื่อเขาซื้อไปแล้วเขาจะขีดจะเขียน นะก็เป็นสิทธิ์ของเขาก็ส่วน อ่าก็จะต้องมองว่ากรรมสิทธิ์จะเป็นของใครครับครอบครองแทนหรือยังหรือเป็นกรรมสิทธิ์ก็ต้องไปสู้กันต่อไปสังคมไทยมันชอบดราม่า เรื่องเล็กๆน้อยๆก็จะเป็นเรื่องเป็นราวอะไรใหญ่โตก็ว่ากันไปสังคมไทยชอบนะครับมีคนถามมาก็ตอบนะ อ่าถามมาก็ตอบ เออเรื่องอะไรกองทุนหมู่บ้านอ่าศาลให้เราจ่ายคนเดียวคนอื่นรอดก็ไม่พอใจก็ต้องอุทธรณ์ไปครับมีคนถามมานะ ทุกวันนี้ยังมีสองมาตรฐานไหมไม่รู้ตอบยาก นะครับตอบยากก็แล้วแต่นะ นะบางคนก็นะ นะถ้าศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้สิระพ้นสสโอ้ยศาลให้ความเป็นธรรมแต่ถ้าเกิดยกฟ้องสิระโอ้ศาลเป็นแบบนั้นแบบนี้คืออย่างเงี้ย ความพอใจในคำตัดสินของศาลเนี่ยคนแพ้ก็ไม่พอใจคนชนะ นะก็โอ้ขอบคุณศาลคนแพ้ก็โอ้ สองมาตรฐานก็แล้วแต่ นะ แล้วแต่คนวิพากษ์วิจารณ์แต่การวิพากษ์วิจารณ์คำตัดสินของศาล ในลักษณะ ดูถูกเหยียดหยามอะไรต่างๆนะก็ติดคุกแค่นั้น ผมไม่มีความเห็นว่าใครอยากจะทำอะไรก็ทำตามสบายไป ตามสบาย ใครอยากวิพากษ์วิจารณ์ศาลอะไรเรื่องของคุณนะคุณก็ติดคุกไป นะผมไม่ได้สนับสนุนอะไรหรอก เนี่ยผู้ศึกษาเข้ามานั่งฟังในนี้ก็มีตั้งหลายคน นะก็เข้าคุกเข้าตารางไปแบบฝีปากดี ชอบวิพากษ์วิจารณ์ศาลต่างๆก็ตามสบายเป็นเรื่องของท่านเรื่องของคุณ แต่เวลาเวลาโดนฟ้องโดนติดคุกก็อย่าไปแหกปาก นะไปก้มลงกราบเท้ากราบอะไรจะมีใครก็แล้วแต่ นะอ่าการจะวิพากษ์วิจารณ์อะไรก็ต้องดู นะอ่าพอโดนฟ้องโดนดำเนินคดีก็มานั่งร้องห่มร้องไห้บางคนก็ไปนั่งร้องไห้ออกทีวี โดนแจ้งความหมิ่นประมาทร้องไห้ร้องห่มกัน เออเวลาจะพูดอะไรไม่คิด นะครับก็ฝากไว้นะครับเออรายการนี้ก็เตือนกันนะถ้าเชื่อไม่เชื่อก็เรื่องของท่าน ไม่ใช่เรื่องอะไรของผม จุกรู้ ยิ่งลักษณ์จะได้ทรัพย์สินคืนไหมอ๋อไม่รู้เหมือนกัน นะก็ต้องดูกันต่อไปว่าจะได้คืนหรือเปล่านะตอบยากต้องรอศาลตัดสินยากขึ้นอยู่กับตีคงตีความเลยยุ่งยาก อ่าอาจารย์ทำเสื้อทีม เอ่อเสื้อทีมขายให้ เอฟ ซี ใส่บ้างก็ตอนนี้นี่เสื้อเนี่ยมีนะใครสนใจก็ติดต่อไปที่สำนักงานเบอร์ศูนย์สองมี อยากจะได้เสื้ออะไรเสื้อคอกลมก็มีเนี่ยนี่โลโก้ก็มีนะเสื้อ โปโลเสื้อคลุมกระเป๋ากระเป๋ามีหมดครับนะอืมเอ่อ นะครับ การมารับฟังความคิดเห็นต่างๆทางโซเชียลเนี่ยเราไม่จำเป็นจะต้องไปเห็นด้วยอะไรใคร เรามีเรามีจุดยืนยังไงเราให้ความรู้อะไรกับประชาชนเราก็พูดไปเราไม่ต้องไปแคร์นะครับเนี่ยคอมเมนต์มีทั้งคนชอบไม่ชอบนะอย่าไปสนใจ นะครับไม่ต้องไปสนใจอะไรนะเพราะคนเจ็ดสิบเจ็ดล้านคนหรือคนประมาณเจ็ดสิบล้านคนที่เล่น Facebook YouTube TikTok มันมีความเห็นไม่ตรงกัน โดยเฉพาะเรื่องการเมืองก็มีคนรักคนเกลียดคุณสิระคนชอบก็มีคนเกลียดก็มีพี่เสรีพิสุทธิ์คนรักก็มีคนเกลียดธรรมดา เป็นเรื่องธรรมดา นะเราไม่ใช่ว่าให้ไปนั่งฟังฟังกันแล้วกูไม่ชอบไม่ชอบเราก็ไม่ต้องไปดูเขา จะไปดูทำหอกทำดาบอะไร เหมือนผมเนี่ยผมจัดรายการใครชอบก็เข้ามานะไม่ชอบมึงจะเข้ามาทำไมนะแค่นั้นจบ ไม่ต้องไปสนใจอะไรโอ้ยคนนั้นมาด่าผมมาเลยอ่ะมึงไม่ชอบกูไม่ต้องเข้ามาก็จบแล้ว นะผมไม่ต้องไปด่าเลยอย่างมากก็บล็อกบล็อกทิ้งไป นะเราชอบแบบไหนก็ไปฟัง นะแต่ถ้า เป็นคนเสือกอ่าสมมติไม่ชอบผมมาด่าผมนะ อ่าผมไม่ได้ว่าอะไรแล้วผมก็บล็อกไปจบไม่ได้เจอกันแต่ถ้าเป็นคนอื่นไม่ชอบเขาเสือกเข้าไปฟังเขาแล้วไปด่าเขาเขาก็ดำเนินคดีหมิ่นประมาท นะก็ต้องเสียค่าปรับขึ้นสูงขึ้นศาลไปก็เพราะอะไรก็เพราะความเสือกของตัวเอง ไม่เพราะไม่ชอบเขาแต่เสือกเข้าไปดูเขาไปด่าเขา ก็ถูกดำเนินคดีแล้วก็มานั่งแหกปากร้องไห้ร้องห่ม นะ เออ ต้องมากราบ อ่าขอโทษขอโทษพวกดารานักร้องเต็มไปหมดเลย ดารานักร้องเห็นไหมหลายคน เช่นชื่ออะไรมาด้วยนะ ครูอะไรจำไม่ได้นะ ครูอะไรที่ก็ได้นักร้องทำเมีย นะครูอะไรก็จำไม่ได้นะ อันนั้นก็เหมือนคนคนก็ไปด่าเขาเยอะสุดพระอ่าหรือสนธิลิ้มทองกุลอะไรเงี้ยก็ไปด่าเขาเขาก็มาอัดคลิป นะให้มานั่งพนมมือขอโทษ ประจานตัวเองอะไรแบบนี้ ก็เพราะอะไรเพราะเราไปเสือก เราไม่ชอบใครเราก็ไม่ต้องเสือกเข้าไปดู หรือเสือกเข้าไปดูก็ดูเฉยๆนะหยุดเสือก นะเสือกแต่พอประมาณ อย่างท็อปนิวอย่างเงี้ย บางคนไม่ชอบนะนะหรือนักร้องบางคนก็เป็นพวกเสื้อเหลืองพวกอ่าอะไรเขาเรียกอะไรอ่าเสื้อหลากสีอย่างเงี้ยเข้าไปดูไม่ชอบเขาแล้วก็ไปด่าเขาพอด่าเสร็จเขาก็ไปแจ้งความจับก็ต้องมาพนมมืออ่าผมต้องกราบขอโทษด้วยนะครับ นะอ่ายอมกราบตรงกราบตีนเขาหลายคนก็ชักตีนออกไม่ทันเพราะอะไรเพราะความเสือก นะอย่าเสือกเยอะ นะอ่านี่ให้ความรู้ในรายการอ่ากฎหมายอย่าไปเสือก เหมือนคนมาดูรายการผมเนี่ยผมไม่ฟ้องหมิ่นประมาทใครอยู่แล้วนะนะ นะครับไม่ฟ้อง นะแต่ถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องไม่ต้องเสือกก็ดูเฉยๆนะเออ หยุดเสือก นะเสือกเสือกแต่พอประมาณ นะแต่ถ้าไปเพจอื่นเขานะไปเที่ยวด่าเขากำลังจัดรายการสดไปไป อะไรต่างๆเนี่ยเขาก็ดำเนินคดี เนี่ยนักร้องชื่ออะไรอ่าคิมคิมอะไรนะเขาก็ดำเนินคดี หลายๆคนน่ะ ดารานักร้องอะไรเขาก็ดำเนินคดีไปด่าเขา นะไม่ชอบใครก็อย่าไปเสือกอย่าไปดูเขาจบจริงไหมครับเออครูไพบูลย์ นะครับใช่ นะ นะ